ยังอีกนะ โอ้ย โอ้ย สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งนะครับเอาละวันนี้ตามสัญญาที่ผมให้ไว้เมื่อวานนะคือวันนี้ผมจะมาเปิดกาชา นะครับ Heart and Fire The Blood Warfare นะฮะให้ทุกคนได้ดูกันนะว่า เกลือไหมนะผมมาเปิดเนี่ยจะเกลือไหม ผมขออนุญาตนะดูทางด้านของ เรื่องราคาของกาชานี้ก่อนนะว่า ถ้าเอาสัก step ที่5เนี่ยนะ step ที่5ก็พอมั้ง นะ จะกี่เพชรนะครับเราขอลองเช็คดูก่อนนะ คิดเลขเงี้ย900นะครับ900เพชรนะทั้งหมดนะฮะที่ผมจะเปิดวันนี้นะ900เพชรนะครับโดยเป้าหมายของผมคือตัวไหน ผมบอกเลยว่า ผมมีโชจิโร่แล้วมีอุโนฮานะแล้ว มีบัสปีแล้ว นะครับ เป้าหมายของผมจริงๆนะที่อยากได้เลยคือทางด้านของเคนปาจินะกับ อิชิดะแล้วก็ยูแกรมนะครับอันนี้ผมก็มีแล้วนะน้องยาจิรุเนี่ยอย่ามาเลย นะครับอย่ามาเลยนะ โอเค พร้อมนะฮะ เราควรจะไปเปิดอันนี้แบบ นี้ก่อนไหม เปิดถามทางก่อนไหม เอาสัก10อันแล้วกันนะ ดูสิจะเป็นยังไงนะ มา เกลือแน่ๆเลยเนี่ย มา ของจริงนะฮะของจริงไป step แรก50เพชร1 2 3ไป ไม่เป็นไรฮะมัน50เพชรนะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาใหม่ step ที่2 150เพชรอันนี้แหละมันต้องมาบ้างแหละนะ ขอดู rate กันนะ ยัง 3% อยู่เลยเอานะเผื่อจะฟุกกับ 3% อ่ะ อ๋อ โอ้ย ยังนะ ยังอีกนะ โอ้ย เพชรของฉัน ไป เฮ้ยมาว่ะ เอาหน่อยจูแกรมไหม อย่าเป็นยาจิรุห้ามยาจิรุ อ๋อบัสบีนี่ว่ะผมมีแล้วอะสิ อยากได้ตัวใหม่ๆบ้างนะ เนี่ยผมมีแล้วอะสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเพิ่งมาถึงที่ step ที่4นะ ยังเหลืออีก2 step ใช่ไหม ใช่ ไป ไป ทำเป็นเล่นไป ผมมีแล้วอีกแล้วเนี่ย ซ้ำได้ซ้ำดีไปเฮ้ย หวังว่า step 5คงไม่เป็นยาจิรุนะ เฮ้ย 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 เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย5/5แล้วมั้งเนี่ย โอ้ โอ้ เหนื่อย เอามา ขอสัก2ตัวไหม5ดาวเนี่ย ขอตัวใหม่อะนะขอเคนปาจิอย่างเงี้ยขอจูแกรมอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ โอ้ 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 โคตรเกลือเลยอ่ะโอ้ แถมมาอีกอันแล้วกัน เกลือมากเลยเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าผมมีไอ โชจิโร่เนี่ยกี่ตัวแล้ว โอ้ โชจิโร่เนี่ย2ตัว สองตัวอีกตัวหนึ่งก็ได้5/5แล้วเนี่ยโอ้ย เซ็งอ่ะ ดูดิ อีกตัวหนึ่งผมก็ได้5/5แล้วเนี่ย อย่างเซ็งเลย อยากเปิดอีกนะแต่แบบ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ทำไมคนอื่นเขาได้จูกงกับจูแกมกันวะทำไมผมไม่ได้เนี่ย เซ็งมากเลยเนี่ย อีกทีดีไหม อีกทีดีไหม แต่มัน 3% น่ะมัน อีกทีแล้วกันนะอีกทีแล้วกัน อะไรเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย อีกรอบแล้วนะ ครั้งสุดท้ายละ ครั้งสุดท้ายละ น่าจะไปเก็บจะไปฟาร์มเพชรมาเปิดใหม่ละ พอครั้งนี้แล้วพอ จบนะ อ๋อ จบจริงวะเนี่ย เอ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว อ่ะ วันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับมาโชว์ความเกลือให้ดูกันนะ อ๋อโคตรเซ็งเลย อ่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะ <laughs> การมาดูผมเกลือเนี่ยเป็นประโยชน์ไหม ถ้าเป็นประโยชน์นะครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์นะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ